สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel oMySelf นะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเกม Path of Exile ของเราเนี่ยเป็นเกมที่มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ไม่เว้นแม้แต่เรื่องการคำนวณต่างๆเลย คลิปนี้นะครับก็จะพูดถึงเรื่อง increase นะครับแล้วก็ more ในเกม Path of Exile กันนะครับผม ก็ขอเตือนเพื่อนๆไว้สักนิดนึงนะครับว่าคลิปนี้อาจจะมีตัวเลขเยอะนิดนึง ถือซะว่ามาติวคณิตศาสตร์กันก็ได้นะครับ ก็เริ่มมาที่ increase กันก่อนเลยนะครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับผมจะขอยกตัวอย่างการคำนวณ damage จาก skill ง่ายๆ สัก skill หนึ่งเอาเป็น Frost Bolt แล้วกันนะครับ Frost Bolt นะครับก็เป็น skill ยิงเวทน้ำแข็งนะครับ เป็น skill gem ที่มี tag เป็น Spell Projectile แล้วก็ Cold นะครับตามรูปเลยนะครับ นั่นก็หมายความว่าอะไรก็ตามนะครับที่มันบวก damage ให้กับ Spell Projectile แล้วก็ Cold เนี่ยมันจะส่งผลให้กับ damage ของ Frost Bolt ของเราเช่นกันนะฮะ รวมไปถึง mod จำพวก Elemental Damage นะครับที่เป็นพี่ใหญ่ของ Cold Damage นะแล้วก็ mod Increase Damage เฉยๆนะครับที่ปกติก็บวกให้แทบทุกอย่างอยู่แล้วนะฮะก็จะส่งผลกับ skill นี้เช่นเดียวกัน ในตัวอย่างนะครับผมจะขอสมมุติให้ Frost Bolt เราเนี่ยมี base damage อยู่ที่ พัน นะครับมันจะได้คำนวณง่ายดีนะ โดยเพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจตรงกันนะครับผมจะขออธิบายวิธีคำนวณแบบของผมเองแล้วกัน โดยเริ่มจากสูตรนี้นะครับ damage นะครับเท่ากับ base คูณกับในวงเล็บนะครับหนึ่งบวกกับ total increase นะครับในที่นี้นะครับ base damage ของเราเนี่ยคือ พัน ถูกไหมครับ ก็เอาไปแทนค่าได้เลย โดยผมจะสมมุติว่าเราใส่คาถาสักข้างหนึ่งแล้วกันครับ เป็น mod เอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ increase spell damage นะครับ ก็คาถาทั่วไปเนาะ เวลาเอาไปแทนค่าในสูตรนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะได้เป็น damage เท่ากับ พัน คูณกับในวงเล็บ หนึ่ง บวกกับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยพวกเปอร์เซ็นต์ต่างๆเนี่ย เวลามันจะไปรวมกับ หนึ่ง ได้เนี่ย เราต้องหารด้วยร้อยก่อนนะครับผม จาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ผลที่ได้เนี่ยก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ damage นะครับเท่ากับ พัน คูณกับในวงเล็บ หนึ่ง บวกกับ ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็จะได้เป็น พัน คูณกับ หนึ่งจุดห้า หรือเท่ากับ พันห้าร้อย นั่นเอง อันนี้ตามทันนะครับผมอัพไปเพิ่ม ห้าสิบ ก็คูณ หนึ่งจุดห้า ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ถ้าเราอัพ passive เพิ่มเติมไปนะครับเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ increase cold damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ increase elemental damage นะครับ แล้วก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ increase projectile damage อย่าลืมนะครับว่าตอนแรกเราก็มี increase spell damage จากคาถา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับ เวลาเอาไปแทนค่าในสูตรเนี่ยก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลย damage นะครับเท่ากับ พัน คูณกับในวงเล็บ หนึ่ง บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็บวก หกสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ ก็เอาทั้งหมดแม่งมาบวกกันในวงเล็บเลยนะครับ ห้าสิบ บวก ยี่สิบ บวก สามสิบ บวก หกสิบเนี่ยรวมกันแล้วก็จะได้ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก่อนจะไปบวกกัน หนึ่ง ก็ต้องหารด้วย ร้อย ก่อน กลายเป็น หนึ่งจุดหก นะฮะ หนึ่งจุดหก บวก หนึ่ง ได้ สองจุดหก นะครับ คูณกับ พัน ก็จะได้ สองพันหกร้อย นะ จากตัวอย่างก็จะดูไม่มีอะไรมากใช่ไหมครับ มี increase เท่าไหร่เนี่ยก็ให้บวกกันเองให้หมดก่อนเลยนะฮะ แล้วก็เอาไปคูณกับ base damage แค่นั้นเอง ในเมื่อเข้าใจกันแล้วนะครับ เรามาพูดถึง more damage กันบ้างนะครับ การเพิ่มแบบ more เนี่ยส่วนมากจะอยู่ในพวก support gem ต่างๆนะครับ พวก passive ของ subclass หรือพวก keystone สำคัญสำคัญต่างๆ โดยพวก more เนี่ยเราจะไม่ไปรวมกันแล้วคูณทีเดียวเหมือนกับ increase เมื่อกี้นะครับ แต่ว่าเราจะเอาไปคูณต่อท้ายกันเรื่อยๆเลย โดยต่อจากสูตรเมื่อกี้เลยนะครับ damage เนี่ยเท่ากับ base คูณหนึ่งบวกกับ total increase ถูกไหมครับ แล้วก็คูณด้วย หนึ่ง บวกกับ more นะครับ แล้วก็คูณด้วย หนึ่ง บวกกับ more ไปเรื่อยๆนะฮะ สูตรมันก็จะหน้าตางงๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวลองยกตัวอย่างเหมือน Frost Bolt เมื่อกี้ดูแล้วกันนะฮะ โดยถ้าเราใส่ gem support เพิ่มเข้าไปนะครับ เป็น Elemental Focus นะฮะ ที่เขียนว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ more Elemental Damage นะครับ แล้วก็ Control Destruction นะครับ ที่เขียนว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ more Spell Damage นะครับ หน้าตาโดยรวมมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ Damage นะครับ เท่ากับ หนึ่งพัน อันนี้ base damage ของ Frost Bolt เนาะ คูณกับในวงเล็บหนึ่งบวก หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ได้จาก increase ตอนแรกถูกไหมคูณกับหนึ่งบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้มาจากเอ่อ Elemental Focus นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คูณด้วยหนึ่งบวกกับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็มาจาก gem Control Destruction นะครับ เห็นไหมครับ มันคูณต่อกันไปเรื่อยๆแบบนี้เลย ก็เหมือนเดิมนะครับ พวกเปอร์เซ็นต์เวลาไปรวมกันหนึ่งเนี่ยก็ต้องหารด้วยร้อยก่อนนะครับ ก็จะได้เป็นหนึ่งบวกกับ หนึ่งจุดหก นะครับหนึ่งบวกกับ ศูนย์จุดห้า แล้วก็หนึ่งบวกกับ ศูนย์จุดสี่ อ่าผลที่ได้ก็จะกลายเป็น หนึ่งพัน คูณ สองจุดหก แล้วก็คูณ หนึ่งจุดห้า แล้วก็คูณ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็น ห้าพันสี่ร้อยหกสิบ อ่าตามนี้เลยนะฮะข้อสังเกตจากตัวอย่างนี้นะฮะก็คือ damage แบบประเภท more เนี่ยก็คือเอาไปคูณต่อท้ายกันเรื่อยๆเลย โดยที่ไม่สนว่าของเดิมมันมีอะไรอยู่แล้วบ้างนะครับ ก็ใส่อะไรก็คูณคูณแม่มต่อไปเลยเรื่อยๆนะฮะ คือถ้ามันเขียนว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ more damage เนี่ยก็คือแรงขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่าเลย ไม่ว่าตัวเลขเดิมจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็คือแรงขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่าตรงๆเลย สมมุติว่าเลขเดิมเราเป็นหมื่นหนึ่งเนี่ย มันเพิ่มมาจากอะไรก็แล้วแต่เราใส่ไปก็จะกลายเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน เลย ตามทันนะครับ ต่างกันกับ increase นะครับ ที่เวลาจะคำนวณเนี่ยก็ต้องไปดูว่าค่า base มันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ของเดิมมันมี increase กี่เปอร์เซ็นต์กันแล้วบ้างนะครับ เนื่องจาก increase เนี่ยเป็นการเพิ่มขึ้นแบบค่อนข้างคงที่นะครับทำให้ยิ่งมีปริมาณ increase มากเท่าไหร่เนี่ยผลลัพธ์ของ damage ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็จะน้อยลงน้อยลงไปเท่านั้นนะครับ พูดแล้วมันก็ดูงงนะ เดี๋ยวยกตัวอย่างอีกสักตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะฮะ ก็เริ่มกันที่ หนึ่งพัน base damage เหมือนเดิมนะครับผม สมมุติว่าถ้าเราอัพไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ increase เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็จะได้เป็น damage เท่ากับ หนึ่งพัน คูณกับหนึ่งบวกหนึ่งร้อย อันนี้ก็ไปเร็วๆเลยนะครับผม ก็จะได้เป็น หนึ่งพัน คูณสองนะครับหรือกลายเป็น สองพัน นั่นเอง จาก หนึ่งพัน กลายเป็น สองพัน เนี่ยก็คือเพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามตัวเลขเลยถูกไหมครับ แต่ว่านะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราอัพไปอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็จะได้เป็น damage เท่ากับ หนึ่งพัน คูณกับหนึ่งบวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือเท่ากับ หนึ่งพัน คูณสาม ก็กลายเป็น สามพัน นะครับผม เห็นอะไรจากตัวอย่างนี้ไหมครับ เราอัพเพิ่มไปอีกตั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ damage เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอง เพราะว่าตอนแรกมันเป็น สองพัน นะครับ กลายเป็น สามพัน เห็นไหมมันเพิ่มขึ้นมาแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง และยิ่งถ้าเรามี increase มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ สมมุติว่าเราอัพไปอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จาก สามพัน มันก็จะกลายเป็น สี่พัน นะครับ อันนี้ไม่คำนวณให้ดูแล้วเนาะ ถ้าคิดตามเปอร์เซ็นต์แล้วมันห่างกันแค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เองนะครับผม ถ้าเทียบง่ายๆเนี่ยก็เหมือนกับว่าเรามีเงิน สิบ บาทใช่ไหมถ้าเราได้เพิ่มมาอีก ห้า บาทเนี่ยมันก็จะดูเยอะมากเลยถูกป่ะครับ แต่ว่าถ้าเรามีตังค์อยู่แล้ว ห้าพัน เนี่ยเราได้เพิ่มมาอีก ห้า บาทเหมือนกันเนี่ยเอ่อทั้งที่มันเพิ่มขึ้นมาเท่ากันนะครับ แต่ว่ามันก็ยังรู้สึกว่ามันน้อยใช่ไหมก็อารมณ์ประมาณนั้นเลยครับ ก็จะเห็นว่ายิ่งเรามี increase เยอะขึ้นเยอะขึ้นเท่าไหร่เนี่ย เวลาเทียบกับ damage เดิมที่มีอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะดูเหมือนเพิ่มขึ้นน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับผม เท่านี้นะครับก็น่าจะตอบข้อสงสัยเพื่อนๆได้นะครับว่าทำไมอัพไปตั้งเยอะนะครับ แต่ว่าเหมือน damage มันไม่ค่อยได้เพิ่มขึ้นมากมายเท่าไหร่เลยนะฮะ แต่ว่านะครับมันต้องมีเท่าไหร่ถึงจะคุ้ม หรือว่าระหว่าง increase เท่านี้เทียบกับ more เท่านี้เนี่ยอันไหนมันจะแรงกว่ากันไอ้ตรงส่วนนี้เนี่ยผมแนะนำให้ใช้พวกโปรแกรมช่วยอย่าง Path of Building ช่วยคำนวณเอานะครับ เพราะว่าเรามาเล่นเกมนะครับ เราไม่ได้มาทำ patch หนึ่งเราไม่ต้องคำนวณเองทุกอย่างก็ได้นะฮะแค่เข้าใจหลักการไว้ก็พอแล้วนะครับ แล้วก็เสริมนิดนึงนะครับสำหรับพวก mod more damage แม้ว่า more damage เนี่ยจะเป็นชนิดเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่าถ้ามันมาจากคนละแหล่งที่มาเนี่ยก็ให้เราคิดคูณแยกกันไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปคิดเยอะนะฮะ เช่น Support Gem Elemental Focus นะครับที่เขียนว่า more Elemental Damage นะ กับ Keystone Elemental Overload นะครับที่เขียนว่า more Elemental Damage เหมือนกันนะครับแม้ว่ามันจะเขียนเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ แต่ว่าเวลาเราเอาไปคำนวณเนี่ยเราก็คูณแยกกันไปเลยนะครับ Elemental Focus มันคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ more damage ใช่ไหมแล้วก็ Elemental Overload มัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ more damage แล้วก็คูณ หนึ่งจุดห้า แล้วก็คูณด้วย หนึ่งจุดสี่ ต่อไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปสนว่ามันเขียนเหมือนกันไหมนะครับ ถ้ามาจากคนละแหล่งก็คูณต่อๆกันไปเลยนะ ไหนๆก็พูดถึงเรื่อง increase กับ more แล้วนะครับผม ทีนี้มันมีเพิ่มขึ้นมันก็ต้องมีลดลงถูกไหมครับ ก็พ่วงไปเลยละกันเป็นเรื่อง reduce กับ less นะครับ ก็ให้เพื่อนๆจำไว้เลยนะครับว่า increase เนี่ยมันตรงกันข้ามกับ reduce แล้วก็ more เนี่ยมันตรงกันข้ามกับ less นั่นเอง พวกไอเทมบางชิ้นน่ะอย่างคาถา void battery เนี่ยอ่าเห็นบรรทัดแรกนะครับผมมันมี reduce spell damage ตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้เราก็ไม่ต้องไปตกใจไปนะครับ เนื่องจากว่า increase เนี่ยมันตรงข้ามกับ reduce ถูกไหมเวลาเอาไปคำนวณเนี่ยเพียงแค่เราหาเปอร์เซ็นต์ increase เนี่ยไปหักล้างกับเปอร์เซ็นต์ reduce เนี่ยมันก็จะเหมือนไม่ส่งผลอะไรเลย ถ้าเอาไปแทนค่ากับสูตรเดิมนะครับ ก็จะได้เป็น damage เท่ากับ base คูณกับในวงเล็บนะครับหนึ่งบวก total increase นะครับ แล้วก็ลบด้วย total reduce นั่นเอง สมมุติว่ามันลบไป แปดสิบ นะครับ จากการใส่คาถาแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเรา increase ไป ห้าร้อยแปดสิบ ผลที่ได้นะครับ ก็เหมือนจะเหลือ increase ห้าร้อย นั่นเอง ก็ดูไม่ได้ลดลงอะไรมากมายถูกไหมครับ ต่อไปนะครับเราไปดูกันที่ less กันบ้างนะครับ less damage เนี่ยก็จะตรงข้ามกับ more damage อย่างที่บอกกันไปนะครับผม เพียงแต่ว่าการคำนวณมันจะค่อนข้างดูโหดร้ายนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันต้องเอาไปคูณต่อท้ายเหมือนกับ more นั่นเอง สูตรที่ได้นะครับมันก็จะออกมาโดยรวมหน้าตาประมาณนี้นะครับผม damage เท่ากับ base คูณกับในวงเล็บหนึ่งบวก total increase ลบ total reduce เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คูณด้วยหนึ่งบวก more แล้วก็คูณด้วยหนึ่งลบ less นะครับ ก็คือเอาไปคูณต่อท้ายนั่นแหละนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นลบแทน สมมุติว่าเราใส่ gem เป็นเอ่อ greater multiply projectile นะครับ ที่เลเวลยี่สิบเนี่ยมันจะมี ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ less projectile damage ถูกต้องไหมครับ ก็คือไม่ว่า damage เรานะครับมันจะเป็นเท่าไหร่เนี่ยถ้าเราใส่ gem นี้เข้าไปเนี่ยก็จะเหมือนหายไปเลย ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นั่นเอง สมมุติตอนนี้ damage มันขึ้น หนึ่ง ล้าน เวลาเราใส่ gem นี้ไปเนี่ย damage มันก็จะหายไป ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เหลือ เจ็ดแสนสี่หมื่น นั่นเอง อะไรประมาณนั้นเลยนะครับทำให้เวลาเราต้องไปตีบอสที่จำเป็นต้องใช้ damage มากๆเนี่ยหลายๆคนจึงเลือกที่จะสลับ gem พวกที่ less damage ออกไปนะครับเพื่อที่ให้ตีบอสได้ไวยิ่งขึ้นนั่นเอง ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจเกี่ยวกับ increase แล้วก็ more ในเกม Path of Exile มากขึ้นนะครับผม ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ